เอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมหมีแพนด้าโอเฟอร์บลัดไวเจนเลย อันนี้ผมเจอตัวใหม่นะครับเขามีชื่อว่าวิลโลนะครับฮีโร่ตัวนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะ โอเคครับก็ เราก็อย่าเพิ่งไปหย่องแหย่งกับเขานะครับ ถ้าเราหย่องแหย่งเดี๋ยวเขามาหย่องแหย่งกับเดี๋ยวเราเตก เอ้ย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 ขอทุบหน่อย เฮ้ยกินตะบองฉันไหมล่ะนายอ่ะฉันมีไม้ไผ่ให้นายกิน เฮ้ยผมไปช่วยนาคอสก่อนดีกว่า เพิ่งเห็นฉันมาแล้วเพื่อนฉันมารับนายแล้วหนีไป อุ้ยนี่ไงไม่ตะบูเฮ้ย อุ้ยวายวาย ไหลเทโน เฮ้ย นี่ไงงัดไปหนึ่งที ฮึบจ้ะเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจ็บ เจ็บจริง หมายถึงผมนี่เจ็บจริงโอเคครับเขา ใช้หมัดเฟี้ยงควายพุ่งเขาป้อมเฮ้ยเอลสู้ผมโดนว่ะ เกินปุยปุ้มปุยโอเคครับนาคอสผมเอาหรือเปล่า แดชไปปาหนึ่งที แดชไปดิ แดชกันมาตีบับแดงโอเคครับผมรีบเคลียร์คลิปเลยดีกว่า โอเคครับก็ ฮึบ เฮ้ยจ้า ดูเหมือนว่าเพื่อนจะส่งสัญญาณมาไม่สิสัญญาณผมเอง ผมลงมาเคลียร์กลางนะครับเนื่องจากเราดูจาก minimap แล้ว mage เราอยู่ล่างไง นี่แน่ตีปูตีปูตูปีตีปูตูปีนี่แน่แตกแตกแตกไปซะเอออย่ารัดอย่ารัดขอร้องขอร้องเลยขอบคุณครับ เอ้ยไปแล้วครับ คลิปบนผมเข้าแล้วนะครับไม่มาแล้วเราต้องรีบขึ้นไปรับนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรกันนะน้องเฮ้ยอย่า ยำกระหม่อมแตกไปหนึ่งอะเออเออเออซอยนะซอยนะอือหือ หมัดเฟี้ยงควายนี่ไถยาวจัดเลยนะครับ เอ้ยอย่าเห็นดิเพื่อนเออเชื่อเราแอบตีมันตั้งนาน เฮ้ยของเรานะเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยทำอย่างงี้ บ่ได้แล้วอย่างงี้มันต้องมีแบบ เสียเลือดเสียน้อยเฮ้ยเสียเลือดเสียเนื้อกันหน่อยละวะ เฮ้ย นี่แน่ จำกระหม่อม เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยเอา เฮ้ยไม่เจอตัวนี้นานลืม skill นิดหน่อย ตัวนี้ถ้าเราเจอก็ดูวง อ่าเรามาจับข้างซ้ายเรามาจับข้างขวาปึ้ม
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
ขอทีเดียววายนี่ไงวายไปแล้ว ผมว่าผมแตกแน่เลยถ้าผมไปไม่ทันนะ ฮึบเจ้าเว้ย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 ผมเหนื่อยเอาคลิปหายหมดไปไหนมาเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ตีตัวนี้ด้วย ขอนะสำหรับนกฮูกตัวนี้ อย่ามาลัดผมอีกถ้าลัดผมอีกผมจะฆ่าคุณแน่รอบนี้ คุณไม่มีพลังลมติดตัวคุณแล้วนะ คุณฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้วอุ๊ยมาจริงขอโทษขอโทษ ขอโทษที่ขี้โม้ไปหน่อยนะไป โอเคครับผมก็จะลงไปกลาง เพื่อ ที่จะตีปูนะครับ ตีปูตีปูเออ อย่า โอเคครับก็เคลียร์คลิปให้เพื่อนเลยแล้วกันเพื่อนน่าจะมาไม่ทันเฮ้ยขอโทษเพิ่งเห็นเพื่อนผมมาแล้วอุ้ยเจ้า โอ้ยอย่าโอ้ยอย่า โอ้ยอย่านี่แน่ เฮ้ยนี่แน่โอเคครับได้มาหนึ่งคิวบอกคุณแล้วว่าคุณจะยุ่งกับผมไง ผมไง ตีป้อมฟรีของฟรีใครจะไม่ชอบ ได้ป้อมฟรีมาเนี่ยโอ้โห ได้ป้อมฟรีทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย อาจารย์เอ๋นี่ดาวกระจายละน้อง คิดไงอ่ะ คิดไงอ่ะจะมาเอาแพนด้าซูก้าหลินปิงอย่างเราย่ำกระหม่อมอุ้ยขอโทษขอโทษ เฮ้ยนกฮูกโดนผมย่ำทีเดียวเต๊ก เฮ้ยแต่จังหวะนี้ผมขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์คลิปกลางให้เพื่อนแล้วกัน เฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นผมนะ ผมขอเคลียร์คลิปก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคครับจังหวะนี้แหละทุกคนคอยดูนะผมจะลงไปเคลียร์กลางแล้วลงไปเล่นล่างเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แตกไปเอาไปโดน อีตายเหมือนเดิมว่ะ รำรำรวยๆได้ป้อมด้วยเออเสียจ้า โอเคครับเข้าฟ้าเลยแล้วแก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเข้าฟ้าเลยแล้วกันขอบคุณครับสำหรับบัฟฟ้านี้เราจะ ไม่มีวันลืมบุญคุณของนายแต่ก่อนอื่นขอตีป้อมหน่อยเอ้ยจู้ฮู้ เออเจอมาหลายแถมมาหลายแถมขอขอขอโทษขอโทษ เฮ้ยทำอลิสผมอุ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะบังไฟพญานาค เกือบโดนเลย เฮ้ย นี่มันวงแบบแปลกๆเอ้ยเอ้ย
เหมือนมึงเหวออะ
ฮึบเอ้ยอื้อหือไม่โดน นี่แน่นี่แน่ฟาดกระหม่อม ฮึบเอ้ยแตกไปเสีย รวมรำรวยรวยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปละเด้อไปละเด้อจ้ะ โอเคครับไปเอาป้อมกลางกันดีกว่าอุ้ยมาอีกแล้ว บั้งไฟพญานาคมันเร็วจวดจ้าดจริงๆเลยงัดไปหนึ่งทีทุบ ยำกระหม่อมยำกระหม่อมอ้า ไปแล้วไปแล้วไงบับแดงยังอยู่ขออะไรกันนะ ขอบับแดงนานเลยเกินนะเพื่อที่ฉันได้เป็นตัวยอดให้ฉันร่ำร่ำรวยรวย อย่านะ อย่านะโอเคผมแก๊ส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจุ๊บ โอ้ยยึกยักยึกยัก โอเคครับเราเคลียร์ตัดคลิปเว็บนี้ไปแล้วก็ มาตัดคลิปป่าเขาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวป่าเขาจะเกิด ไปครับเราไปต่อเพื่อนเราเอาต่อเราต้องเอาให้สุดอุ๊ยมีตัวมา ย่ำกับหม่อมเรียบร้อยเอื้ออืมไม่ตาย โอเค ครับผมก็ดักต่อแล้วกัน ย่ำกับหม่อมเรียบร้อยแตกหนึ่งว้ายย่ำกันมากลางวงจริงๆได้ ไม่เลยอ๋อแตก เฮ้ยเฮ้ยย่ำ
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
กับหม่อมก็ไปกลางวงอุ๊ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเออเออโอ้โหเรื่องอะไรแค่นี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเฮ้อ นี่แน่นี่มองหน้ามองหน้า หาเรื่องหรือไงวะ เห็นเงาเห็นเงาอะไรแปลกย่ำกับหม่อม ตายน้องเออเออเออไปนาคอสอะไรเลยเบี้ยฟาดบอล สวย สวย สวยและสวยมาก เขาไม่ตาย นี่แน่มันไส้ มันไส้ เวเลสไม่ตาย แต่ว่าฟ้าเกิดอุ้ยนาคอสผมแตกเลยเพื่อนเราไม่ได้โทษนายนะนายไม่จำเป็นต้องเข้าไปก็ได้นะฉันขอโทษ เฮ้ยจุจุนี่เราต้องเคลียร์คลิปนะครับไม่งั้นไม่งั้นเราจะ อุ้ยโหเสียดายเมื่อกี้ถ้าผมอยู่นะบอกเลย มีเกิดบ่อสักตัวขอ ของผมดำนี่ เมื่อเมื่อของเรานำเราจะทำตัว บ้าบอบ้าพลังแล้วเราจะไฟกับตัวที่มันใหญ่กว่าเรา แล้วก็เลือดเยอะกว่าเราร้อยเท่าพันเท่า damage น้อยกว่าเราร้อยเท่าพันเท่า หยอก เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนผมโดนหน้ากลางเอ้ยอุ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 ้ยเต้เป็นไงล่ะสองลุมห้าเป็นไงเพื่อนผมเอาสุดไง บอกแล้ว ที่ผมโหด เฮ้ยแต่จังหวะนี้ครับ เออเออเออเจอบังไฟพญานาคเจ็บจัดเลยครึ่งหลอดเลย จะแรงไปไหมเพื่อนไปแล้วไม่อยู่ด้วยแล้วงอน เฮ้ยแต่ว่าฟ้าเกิดขอหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยเพื่อเพิ่มสิริมงคลผมควรจะเอาแดงด้วยแต่ว่าแดงไม่มี ให้เพื่อนผมเขาไปปาดไปดึกดี เอลสูผมดักซูมอยู่ตรงเนี้ยผมจะ safe zone เขาไปเองผมจะ save เขาเองอุ้ย เฉียวนะฮะเฉียวเฉียวอือหือโดนเต็มเต็มฮะครึ่งรอด เกือบแตก โอเคครับเคลียร์คลิปเลยแล้ว กันนะโดดมาสิโอ้โหบอกแล้ว นี่ไงเขาเรียกว่าดิจิตอลรูปแบบดิจิตอล การอ่านเกมแบบดิจิตอลหยอกๆครับผมก็แค่กดลบไปแค่นั้นแหละจริงๆจะใช้ skill หนีไปทางอื่นแค่นั้นเอง อื้อหือ เพื่อนผมเพื่อนผมเอาจัด โอเคครับเพื่อนผมพยายามดันขึ้นป้อมใหญ่เพื่อเพื่อที่จะจบ แต่ว่า dark เกิดเราไปเอา dark กันดีกว่าเพื่อน confirm ความที่เราจะจบหรือขึ้นบ้านได้อุ้ย บั้งไฟพญานาคน่ากลัวนะ แรงเหมือนกันนะผมไม่ได้ออกเกาะด้วย แต่จังหวะนี้ เหมือนจะเห็นละ ฮีโร่ตัวใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นล่ะนั่นก็คือวีโร่ ปึ้งนี่แหละเออจูฮูเกือบโดนครับผมของัดไปแค่หนึ่งทีด้วยกันนะครับเหมือนว่าเราจะไล่เขากลับบ้านไป ได้เป็นที่สำเร็จจากนั้นเราก็มาเคลียร์ creep เป็น creep ตัวสีม่วงนะครับ ถ้าเราเคลียร์ creep ตัวนี้เสร็จก็เราจะมี เอ่อช่างมัน โอเคครับโอเคครับได้แล้วเรามีเกาะเพิ่มขึ้นมาเรามีเกาะเกิดทำให้เรา ไม่กลัวว่าเราจะต้องตาย ครับจังหวะนี้ เราออกกลางอะไรแต่ผมเจอไอริไงอืมอยากย่ำกระหม่อมเขาโอ้ยอือ ดาวกระจายใส่ผมอีกนะ อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยโดนนั่นน่ะครึ่งหลอดเลยนะน่ะสวยจัดเลยทีมผมอะเอาจัดเลย ไปแตกครับโจ๊กเกอร์ถึงกับแตกเลยฮะ โอ้โหบิโดนหรอกนะฉันบอกนายแล้วฉันน่ะ มีพลังหรือจิตสัมผัสว่าฉันน่ะ จะต้องพ่ายแพ้เกมนี้เพราะว่าเนื่องจากเราลีลาเกินไป โอเคครับคลิปม่วงผมวิ่งมาแล้วเฮ้ยยิงไปหนึ่งเม็ดโดนด้วยนะโดนด้วยนะเมื่อกี้โดนด้วยนะ ขออีกหนึ่งเม็ดเพื่อนผม flicker ยับกระหม่อมเลย ผม flicker ยับกระหม่อมเลยอะขออีกหนึ่งเม็ดขออีกหนึ่งเม็ด โอ้โหพลังคลื่นเต่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยโดนเม็ดหนึ่งแล้วครับ จังหวะนี้ flicker ย่ำกระหม่อมแตกไปหนึ่งเออเออสวยข่อยนี่เออ เกิดมาขอฟันหนึ่งที เออเออป้อมตี ไอ้บ้าเฮ้ย ป้อมตีผมเอาสบบเดียวทรง ต้องจัดทรงใหม่แล้ว โอเคครับ แตกครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เกมเมอร์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เจอกัน